ครับสวัสดีครับผมวันนี้พบกับหนีเมียไปตกปลา
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแต่คานข้าแต่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
หลังจากที่ว่าหยุดทำคลิปมานานนะฮะ ปลาตกไปเรื่อยไม่มีโอกาสได้ทำคลิปนะ วันนี้เราจะไปลงกันที่ สิงหานครนะโอ้สิงหานครที่สทิงพระเลย สทิงพระนะฮะ วันนี้ก็มีครับผมจันบอยเหมือนเดิมไหม นี่ครับ นี่ฮะ โกบอลนะวันนี้ทีมงานไส้ติ่งแตกครับผม นี่วันนี้เราก็จะมาเทสเหยื่อโกบอลนะ นี่เหยื่อจิกนะ นี่ฮะเยอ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 ะโกบอลทำมาเผื่อเยอะวันนี้ วันรู้พวกเราต้องติดกองแน่
ทำเปลือกขาดครับผม
ไม่เผื่อเหลือนะเผื่อขาดนะ เนี่ยพวกไทยรับเบอร์เหยื่อจิกขนาด กี่กรัมนะพี่บอล
15 กรัม 20 กรัม 40 กรัม
นี่เป็น15นะครับผม15 กรัม ก็ นี่40 กรัมนะ มี20 กรัมแล้วก็มีไทยรับเบอร์ด้วย เดี๋ยววันนี้เราลองไป test ดูนะวันนี้เราจะลงของไต๋นวยนะฮะ ไต๋นวย
ไอ้หน่วยสถิงฟ้านะครับ
สทิงพระ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไตไว้ให้นะครับไต๋นวย ตอนนี้ก็กำลังเดินทางอยู่ เดี๋ยวเราจะไปที่ท่าเรือกันก่อน เดี๋ยว ไปดูกันที่ท่าเรือต่อนะครับโอเคเดินทางก่อนฮะ ครับตอนนี้เราก็ลงเรือนะครับผม เรือไต๋นวยครับผมนะกำลังติดเครื่องเรืออยู่นะ วันนี้ก็ถือว่าทะเลเรียบนะ นี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเข้าหมายกันดีกว่าไปดูกันว่าหมายแรกจะเป็นที่ไหน ครับตอนนี้เราก็มาเอาเหยื่อนะครับผมเหยื่อสดนะ เป็นหมึกอะไรครับลุงเลย เอียงซ้ายหมึกซ้าย
ไม่ได้
เอียงเกินไป
ใจก็เก่งมั้งเร็ว โอเค เอาไป
ผ่าน
จัดแล้วหลามนะครับจัดแล้วนะครับ นะเจนนะครับ โอ้โห
มาแล้ว
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยว
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่บีนี่เอาช่วยก่อนช่วยก่อน
โอ้โห
งามงามจ้า โยกกูตั้งนานมึง
เรือนะครับ นะเจนจับมาแล้วนะครับ
เรียบร้อยอ่ะโอ้ย
ตัวแรกตัวแรกตัวแรก gripper gripper gripper
เดี๋ยวอาจารย์นะ
gripper พื้นเลยผม
ตัวแรกมาแล้วจ้า
ตัวแรกมาแล้วจ้า นาเจจำมาแล้วครับตัวแรกครับ
ไอ้สวยๆอะ
7 โลเป็ด
เกือบ2 โลนะครับตัวนี้นะครับเกือบ2 โลนะครับ
สวยสวย สุดยอดแล้ว
สวยๆครับสวยๆไต๋นวยนะครับนี่ครับนะครับไต่นะครับ
ดูครับไต๋นวยเลยวันนี้ มา ไต๋นวย
เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม
คลิปนะครับ
โอเค
นี่ครับผม
ขอปลดปลาก่อนนะครับผม
ดู เอา
จอจอจออังจออังจอใหญ่ อังจอใหญ่
โอ้เจอแล้วครับโอ้ย
อังจอใหญ่อีกตัวนึงแล้วนะครับ
สวิงฮะ
ไม่ต้องยกไส้ได้เลยเบาๆใหญ่กระจากอะไรกันยกเบาๆกันนะ อืด
โอ้โห นี่
โอเค
อาจารย์ ผมมากูบอลจิกโดนแล้วผม ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
เอาเวลา
นี่ฮะ
ดอกแตก
ได้ผลนะดูปลาหน่อยฮะ นี่ เหยื่อนะ นี่ครับผม โอเคครับผม ใช่ไหมคุณบอล โอเคเนี่ยเหยื่อจิกโกบอลนะทำงานแล้วนี่ นี่โอเค ผมไต๋นวยโดนแล้ว หน่วยโดนแล้วครับ ครับว่าปลาอะไรฮะ
โจ กับโจ
โอ
โจโลครับโจ้โล
เดี๋ยว ไปสวยผม ครับนะครับนี่ครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้า สวัสดีครับ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแต่คานข้าแต่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย